กิ่งไม้ไม่เอาไว้เลยนะครับ <laughs> อ๋อลงลง เอา ประมาณนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
One, two, three, come on!
เอาเปิดปฐมฤกษ์ครับหลังจากที่ รอแมคโครขุดสระเนาะก็ประมาณ สองสาม วันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอนี่เออ ก็ดวลกันกับห้าร้อยห้าตัวแรงครับนู่นแหละ ดวลกัน แรงไม่เกรงใจใครนะครับ <laughs> โอ้ยมึงเอารถพัดลมตายนี่ <laughs> โอ้ ห้าร้อยดวลกับห้าร้อยห้าครับโอ้ยตายเลยศึกนี้ เมื่อวานก็ไปติดฟิล์มมาแล้วครับไม่ไหวไม่มีฟิล์มร้อนครับ ก็ไปงาน ลงบ่อลูกรังนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ ตักบ่อลูกรังไปลงไหลทางนะครับ นี่ครับห้าร้อยห้าเตรียมพร้อมแล้ว ทำลมมิเนียมโอ้โหเงาวับครับ เอาเอาเดินทางก่อนครับพี่น้อง นู่นแหละเดี๋ยวมา พามาดูกันใหม่นะ เดินทางกันครับ นู่นแหละ งานลงไหลทางคอนกรีตนะครับ ปลายทางนู่นแหละในหมู่บ้านนะครับ ตายเลยนัดกันมา สี่ห้าคันนะครับแต่เห็นหน้าจริงๆแค่นี้แหละครับ <laughs> เอานู่นแหละครับไปเจอกันหน้างานเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะก็เข้าตัวหมู่บ้านแล้วนะครับ เห็นบอกว่าซอยต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามไหนวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวใช้เซนส์สัมผัสนะครับ ผมว่าน่าจะ อีกซอยหนึ่งเนาะ ซอยนี้ไม่น่าใช่ อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับด้านหน้า นี่ไงนี่ไงเพิ่งเทคอนกรีตเสร็จนะครับ อ๋อ เป็นโค้งหักศอกอีกนะครับ มาแล้วตัวแรงห้าร้อยห้า แคบจริงๆครับ มุมหักโค้งไม่เผื่อรถเลย <laughs> งานนี้ น่าจะเทราดนะครับ ไอ้หนุ่มรถไถยืน ค้ำเอวนะครับ เทราจัดให้ครับ อ่า เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอ้ยตรงนี้แหละครับมัน มันหักหักศอกเนาะต้องเรียกว่าหักศอก ไม่เผื่อเลยนะครับ แล้วก็ ต้องโยกสักสองทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเจ้าตัวแรง ห้าร้อยห้าครับ ถอยเข้าไป เทข้างในเนาะ ตามเข้าไปดูครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว <laughs> เป็นไดเอาโค้งแรกครับโค้งแรก โค้งแรกครับสวยหรูสวยหรูนะครับ เราไปเจอโค้งสองนะครับ โค้งสองก็ไม่มีปัญหานะครับ ไป กระปุกพวงมาลัยมันคือ ขยับได้วะ <laughs> ไปครับ น้องโบอิงนี่ห้าร้อยห้า นี่แหละครับนี่แหละครับ โอ้ โอ้ ไปไหม ตรงไปตรงไป อ่าไปเลย ไปเลย อ่าดูแต่ด้านหน้าครับ นี่แหละจุดนี้แหละครับจุดนี้แหละจุดปราบเซียนนะครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ยที่เทแต่ละที่นะครับ ไปด้วยกัน ว้าลาดมาเลย อ่ะไปดูลีลาของเจ้าตัวแรงนะครับ มา โอ้ย กิ่งไม้ไม่เอาไว้เลยนะครับ <laughs> อ๋อลงลง เอา ประมาณนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยงาไม่ก็เอาของ เราไว้เนี่ย <laughs> นี่ครับถังมีเนียม <laughs> เอาโอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ